ว้าว มีน้องๆหลายคนหาสอบถามมาในแฟนเพจ Facebook ของ Kilopond เยอะมากว่า ดราม่าของกิตงายเนี่ยเป็นยังไงนะเหรอพี่ปัก และที่สำคัญเนี่ยฝั่งไหนผิดฝั่งไหนถูก หรือว่าเราควรมองในมุมมองไหนดีกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบ และที่สำคัญที่สุดนะฮะวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้าง ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่ไปดูเนี่ยดูคลิปฟังคลิปไปดีๆ อย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่านะครับ โอเคกันหรือเปล่าแล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
อย่างแรกนะฮะเราเข้ามาที่หน้าร้านค้าแนะนำอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าดูจากมุมขวาล่างเนี่ยจะเป็นกล่องสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ กล่อง ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยจะเป็นกล่องระหว่าง skin Ultimate กับ skin Legend อยู่นั่นเองนะครับ ขอไปที่หัวมาบักอืมขยับไปนิดนึงละกันฮะ <laughs> ซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะเปิดเพื่อลุ้นรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ที่บอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ คือโอกาสการออกต่อการซื้อ ห้าร้อย คูปอง หนึ่งครั้งเนี่ยก็จะออก Ultimate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Legend ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใครดวงดีก็เอา Ultimate ไป ใครดวงร้ายก็เอา Legend ไปนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องขอบอกว่ามันซื้อตันได้สูงสุดเนี่ยสี่กล่อง สองพัน คูปอง ถ้าใครที่ดวงดีจัดๆจริงๆเนี่ยได้กล่อง Ultimate ไปทั้งหมดสี่กล่องเนี่ย สองพัน คูปองเนี่ยยิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะครับ ซึ่งที่สำคัญนะฮะมันไฮไลท์ว่ากล่องสุ่ม skin ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเปิดทีละหนึ่งกล่องเท่านั้น มิฉะนั้นจะมีโอกาสได้รับเพชร ถ้าเราเกิดแบบว่าดวงซวยแบบไม่ไม่อ่านไอ้ข้อตกลงแบบเนี้ยของเกมไม่รู้มันไม่รู้มันทำระบบนี้ไว้ทำไมนะไอ้นี่พี่ปังไม่เข้าใจนะฮะ ถ้าเราเปิดแบบเนี้ยอ่ะแล้วก็อยู่ดีกดปังอ่ะแล้วซื้อไปพร้อมกันเนี่ยทั้ง สองพัน คูปองแล้วเปิดพร้อมกันอะไรในแนวนี้แหละมันจะมีโอกาสได้เพชรนะฮะมันไม่รู้ได้ยังไงพี่ปังก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะฮะกล่อง skin Ultimate ที่อยู่ในราคา สาม คูปองก็มีให้เราสุ่มนะครับ ซึ่งสุ่ม สาม คูปองเนี่ยก็จะมี สาม skin จะมี skin Viper Dystopia Enforcer ของตัวคิวเลนต่อไป Mechanize ของตัวมาลอดที่พี่ปักมีอยู่แล้วแหละทั้งสองตัว แต่ตัวที่ไม่มีเลยก็คือ Apocalypse Famine หรือว่าตัวน่าจะเป็นสีจตุระอาชานะฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นเหมือนว่าภัยพิบัติแห่งโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่า ถ้าถ้าถ้าผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะเป็นของตัวนาตายานั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าสุ่มแล้วอันไหนคุ้มเนี่ยพี่ปักมองว่าน่าจะเป็นคิวเลนกับตัวมาลอดนะฮะ เพราะว่านาตาย่าเนี่ยมันเคยมาลดราคานั่นเองนะครับในการขายครั้งแรกอ่ะ
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ต่อไปถ้าเราเข้ามาดูที่หน้าตกแต่งสินค้านะฮะเราจะเห็นนะว่า skin เนี่ยอยู่ในราคา สามสิบห้า คูปองเท่านั้น ซึ่ง skin เหล่านี้เนี่ยจะเป็น skin ในระดับที่แบบว่า limited สีเขียวนั่นเองนะฮะที่จริงมันมีหลาย skin มากกว่านั้นอีกอะแต่พี่ปั๊กก็หาไม่เจอแล้วนะครับ ก็หากันเอาเองดูนะฮะสามสิบห้าคูปองมีหลาย skin เด้อแล้วให้เราเลื่อนมาด้านล่างอีกนิดนะฮะที่ร้านค้าพเนจรเรร่อนนั่นเองซึ่งเหล่า skin ในระดับของความสวยงามเนี่ยได้ทำการเอามาเหมือนลดราคา แต่ก็ไม่ได้ลดราคาแบบว่าซื้อได้ทันที ลดราคาในแบบสุ่มหาจำนวนนะทุกคน ซึ่งฝั่งขวาเนี่ยก็จะแลกด้วยตัววูคองกับตัวฉี ฝั่งซ้ายเนี่ยจะแลกได้ทั้งหมด สาม ตัวเลือกได้แค่หนึ่งนะฮะก็จะมีวอลไฮมีเด็กต้าแล้วก็มีมุราดนั่นเองนะฮะซึ่งทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์น้ำแข็งในระบบของคริสต์มาสวันที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ เริ่มคูปองที่หนึ่งคูปองนั่นเองนะฮะอ๋อกล่องนี้สามารถสุ่มเพื่อรับฮีโร่ถาวร กล่องนี้ก็รับ skin legend ถาวรถ้าดวงดีนะครับเนี่ยและต้องบอกเลยว่าวันที่สุ่มเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สี่ เดือนหน้าเท่านั้นนะฮะใครอยากได้ skin พวกนี้ก็ลองกันดูได้ถ้าดูจากรูปอัตราการสุ่มแล้วเนี่ยก็คิดกันเอาเองนะว่ามันคุ้มหรือเปล่า ซึ่งจะคุ้มที่ราคาหนึ่งบวกห้าบวกเก้า ยี่สิบเก้า ห้า เก้า ห้า เก้า ร้อยยี่สิบเก้า เอาตรงๆบาถ้าสุ่มหมดกระดานและแบบว่าหมดนี้ก็ใช้คูปองน่าจะเกือบพันหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็คิดกันเอาเองนะฮะว่าคุ้มที่เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์การออก skin ถาวรหรือว่าตราอัญเชิญฮีโร่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ชิ้นส่วนกากๆอื่นๆก็ตามภาพที่เห็นนะครับ ต่อไปก็เข้าสู่ดราม่าของคุณกิตงายสตรีมเมอร์โนวันเอ้ยรูโนวันหรือเปล่าเนี่ยพี่ปักไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าพี่ปักก็ชอบดูพี่กิตงายหรือว่าคุณกิตงายนั่นเองนะครับขอบอกไว้ก่อนนะฮะพี่ปักไม่ได้เข้าข้างทั้งกิตงายและไม่ได้เข้าข้างทั้งอีกฝั่งเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในช่วงข่าวสารที่มีคนคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมากแล้วขอบอกจากใจเลยนะฮะว่าคลิปดราม่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่อยากทำที่สุดแต่สาเหตุที่ต้องทำเนี่ยพี่ปักทำเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาแล้วก็มีคนส่งคลิปมาให้ทำแล้วที่สำคัญมากที่สุดคนที่ส่งคลิปเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดห้าคนสามคนแรกเนี่ยด่ากิตงายอีกสองคนด่าอีกช่องนึงที่สร้างดราม่าขึ้นมาซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยพี่ปักบอกตรงๆนะฮะไม่อยากให้ด่ากันเลยเราเลยมาดูคลิปต้นกำเนิดหรือว่าคลิปที่แบบว่าเป็นอะไรที่เฉียวเฉียวกันก็แล้วกันโดยฉะนั้นคลิปนี้ดูเพื่อความรู้เท่านั้นนะครับไม่ต้องดราม่าไม่ต้องคอมเมนต์แล้วก็ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยทำไมถึงทำดราม่าแบบนี้เนี่ยไม่ได้ทำนะฮะแต่ว่าอยากให้หยุดด่าสักทีคือ เอาตรงๆว่าไปด่ากันที่ไหนก็ได้แต่ว่าอย่ามาด่า <laughs> อย่ามาด่าในคอมเมนต์พี่ปัก <laughs> กูไม่รู้เรื่องอะไรด้วยอ่ะเข้าใจเปล่าก็เลยอยากทำให้แบบว่าอย่าด่ากันเลยนะฮะเห็นใจทั้งสองฝ่ายอย่าไปด่ากันเลย เริ่มต้นมาด้วยคลิปนี้นั่นเองนะฮะ
ผมไปวาร์ปใส่ยีน่านะครับผมอันเนี้ยไม่ได้เรียกว่าเป็นการ toxic นะครับผมมันคือการเล่นแบบ Mind Game
อ่า
ใช่ มันคือการมายเกม แต่การวาร์ปใส่คู่ต่อสู้ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร
My Game
ผู้เล่น RoV ส่วนใหญ่ก็มองว่ามันไม่เหมาะสม และมองว่ามันคือการเจตนากวนตีน จุดประสงค์ของน้องกิจคือการล่อซื้อ
อ่า
แต่มันแฝงความกวนตีนเข้าไปด้วย
ผมว่าการวัดแบบเนี้ยไม่น่าจะกวนตีนนะครับผมเขาเรียกว่าการวัดแบบ
อ่าฮะ อ๋อ
mind game การล่อซื้อครับผม แต่มึงวัดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากวนส้นตีนครับ
ฮะ
แยกออกด้วยเด้อ
ไออันสุดท้ายก็ชอบนะถ้าว่าแบบนั้นน่ากวนส้นตีนจริงๆนะฮะซึ่งอ๋อขอบอกอีกหนึ่งประเภทนะฮะพี่ปั๊กขอแยกบุคคลไว้เป็นไม่ใช่แยกบุคคลดิขอแยกเหตุผลไว้เป็นสองส่วนส่วนแรกคือส่วนของนักแข่ง pro player กับอีกส่วนคือผู้เล่นทั่วไปซึ่งแยกไว้เพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราดูให้จบคลิปนะฮะเดี๋ยวอธิบายแต่ไม่ได้อธิบายแบบว่ามีผู้รู้หรือว่ายังไงนะฮะแค่อธิบายในความคิดของพี่ปั๊กโดยฉะนั้นเป็นแค่คนกลางนะฮะไม่ได้อยากให้ใครทะเลาะกันอันนี้คลิปที่สองนะฮะที่ทำให้รู้สึกว่ากิตงายเนี่ยหัวร้อนนิดหน่อยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้โวยวายไม่ได้ด่าอะไรนะฮะแค่แบบว่าแสดงความรู้สึกออกมาเพราะว่าถ้าเป็นพี่ปั๊กก็อาจจะรู้สึกโมโหบ้างเล็กน้อยนะครับ
บ้าแม่งมีเป็นสิบสิบเป็นร้อยเกม
อ่าร้อยเกม
แม่งมีวาร์ปทุกเกม
อ่าฮะ
RoV ก็เป็นหนึ่งเกมที่มีวาร์ปใครเป็นคนกำหนดว่าการกดวาร์ปคือการ toxic ไปถามเขาให้หน่อยนะครับ
อ่าฮะ อ่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเป็นสตรีมเมอร์เป็น pro player ห้ามกดวาร์ป
เอออันนี้ไม่น่าจะเกี่ยว
อันนี้ก็ไปฝากไปถามอีกทีนึงนะ
ครับผมเดี๋ยวถามให้ฮะ <laughs>
คือเป็นสตรีมเมอร์ห้ามกดวาร์ปใส่อย่างนี้เหรอครับ
อ่าฮะ
และเจตนาในคลิปผมก็อธิบายชัดเจนแล้วนะครับ ว่ามันค่อนข้างจะเป็นการล่อซื้อ
อ่า
ไม่มีความที่แบบรู้สึกว่าจะต้องไป toxic หรือว่าปั่นหัวฝั่งตรงข้ามนะครับ
อ่า
คือไม่ได้เยาะเย้ยหรือว่าไม่อะไรเลยนะครับ แต่ผมฝากถามเขาหน่อยนะครับ ว่าทำไมผมต้องออกมาขอโทษ
อ่าฮะ
แล้วใครเป็นคนกำหนดว่าการกดวาร์ปคือการ toxic อย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนะครับ
อ่า แล้วไม่ต้องถามนะจุดศูนย์กลางของโลกคืออะไรอยู่จุดไหนไม่รู้ไม่ต้องคอมเมนต์ถามมาอ่า
งงนะครับ ค่อนข้างไม่เข้าใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ
อ่าฮะ โอเค คือมันมีน้องนะฮะอัดส่งมาให้พี่ปั๊กนะฮะไม่รู้ว่าเอามาจาก TikTok หรือว่าเอามาจากไหนนะฮะแต่ว่าถ้าเอามาจาก TikTok พี่ปั๊กก็ขออนุญาตไม่ขึ้นเครดิตไว้ให้นะฮะเรื่องดราม่าอะไรพวกนี้ไม่อยากให้ไปถล่มทัวร์ลงกันนะครับโดยฉะนั้นไม่ต้องหัวร้อนอันนี้คลิปเนี้ยเรามาเคลียร์กันนะฮะทุกคนซึ่งขออธิบายจากจุดเมื่อกี้ก่อนนะครับว่าดราม่านี้เนี่ยเกิดมาจากเหตุผลง่ายๆคือมีทั้งฝั่งที่เข้าใจไปอีกแบบนึงและอีกฝั่งก็คิดไปอีกแบบนึงทั้งสองฝั่งเนี่ยมีอ่าเขาเรียกว่าความเข้าใจเนี่ยที่แตกต่างกันนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครผิดและไม่มีใครถูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโดยฉะนั้นเนี่ยดูคลิปให้จบและอย่าคอมเมนต์และอย่าด่ากันสังคมเกมจะดีเนี่ยเมื่อเราเนี่ยทุกคนเนี่ยจับมือกันนะฮะอย่าทะเลาะกันเลยเชื่อพี่ปักคือการที่เราไม่ทะเลาะกันใน RoV เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้อย่างยาวนานกูเติมไปเยอะอย่าทำให้เกมมันปิดตัวขอร้อง ซึ่งเอาเป็นว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันแก้ไขกันโดยง่าย โดยการเข้ามาคุยกันนะฮะ เลยมีคลิปคลิปหนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้นโดยมีคนคนหนึ่งเนี่ยไปถามว่าเออเกมนี้เนี่ยช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเขาเดินเกมหรือว่ากิตงายเนี่ยเดินเกมตามความอธิบายของกิตงายเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านั่นเองก็ฟังคลิปกันดูเอาเองเลยนะครับ
พอลิกเตอร์ตีป้อมแตกก็ทำการวาร์ปทันทีเลยเพื่อที่จะรีบกลับไปเติมเลือด เนื่องจากเลือด low มากแล้ว
อ่า
แต่ทำการ cancel วาร์ปเพราะเห็นยีน่าก่อนจะเดินไปทางที่ยีน่าอยู่แล้วก็ทำการวาร์ปอีกที
อ่าฮะ
ถ้าไม่เดินกลับมาวาร์ปแต่วาร์ปในจังหวะแรกที่ถอยไป
มาดิจะฆ่ากูปะล่ะ
ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเหตุ
โอเค จากจังหวะแรกที่พี่กิตตีป้อมยีน่ายังไม่โชว์ขึ้น map นะครับ จะเห็นได้เลยว่ายังไม่ขึ้น map แล้วจังหวะต่อมาพี่กิตเลื่อนดูเพื่อนที่กำลังเดินเติมขึ้นมา พี่กิตก็เลยกดวาร์ปเพื่อล่อซื้อ สุดท้ายยีน่าหิวพี่กิตก็เลยจะทำการจะเข้ามาฆ่าพี่กิตแต่สุดท้ายยีน่าตาย และการวาร์ปของพี่กิตไม่ได้มองว่าเป็นการ
อ่าฮะ
toxic แต่เป็นการเล่นแบบชาญฉลาดหรือว่าอีกอย่างคือ
อืม
mind game เนี่ยครับผม pro player แล้วผมก็ชอบคำนี้ของพี่กิตมากไปฟังกัน
อ่า
อย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนะครับ
อ่าอย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนะฮะซึ่งขออธิบายคำว่า mind game หน่อยนะฮะในความที่พี่ปักเข้าใจนะสำหรับพี่ปักนะคนอื่นเข้าใจยังไงไม่รู้ mind game เนี่ยในความเข้าใจของพี่ปักก็คือการที่เราใช้ความรู้สึกหรือว่าการแบบล่อความรู้สึกของฝ่ายศัตรูหรือว่าเล่นกับความรู้สึกเล่นกับจิตใจของฝ่ายศัตรูนั่นเองนะฮะสำหรับการเล่นเกมเพื่อชัยชนะนะพี่ปักย้ำถ้าเราเล่นเพื่อชัยชนะอาจจะมีการวาร์ปเพื่อล่อศัตรูหรือว่ายั่วยวนศัตรูให้มาฆ่าเราแล้วเราก็ค่อยสวนกลับโดยการเอาไปตะลุมบอลนะฮะซึ่งบางคลิปเนี่ยพี่เองกับญาติตาลิบันหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ทำนะฮะสาเหตุที่ทำแบบนั้นเพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องการชัยชนะเพื่อขึ้นแรงถัดๆไปเพื่อให้ได้คลิปสนุกๆโดยฉะนั้นในจุดนี้ห้ามดราม่านะฮะคำว่า mind game อย่าคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าดราม่าดราม่านู่นนี่นั่นอันนี้ตัดไปแล้วหนึ่งอันนะฮะ แล้วต่อไปเนี่ยทำให้มันเกิดการทัวร์เนี่ยไปลงทางทางช่อง TikTok ช่องหนึ่งนะฮะไปแบบว่าเหมือนแนวแบบว่าด่าหรือไม่ด่าเดี๋ยวพี่ปักก็ไม่ทราบนะฮะเพราะว่าน้องเขาเนี่ยลบคลิปที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดไปแล้วนะฮะว่าเออเขาเนี่ยด่ากิจงานอะไรอย่างนั้นที่จริงเนี่ยเหมือนว่าพี่ปักไปฟังมาแล้วก็หลายๆคนเนี่ยส่งมาให้พี่ปักแล้วก็อธิบายให้พี่ปักฟังมาว่าเขาเนี่ยไม่ได้ด่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาพยายามอธิบายในความคิดของเขาซึ่งความคิดของเขาเนี่ยอธิบายแบบไหนก็ฟังตามคลิปนี้เลยนะครับ
ก็ต้องขอโทษกับประเด็นที่มีดราม่ากันด้วยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน การวาร์ปกลับบ้านตามปกติมันคนละประเด็นกันนะครับ ส่วนคนที่บอกว่าปุ่มวาร์ปมีไว้วาร์ปหรือให้
อ่า
Gm เอาปุ่มวาร์ปออกไป นี่ก็ออกจะเกินไปหน่อย ใช่ครับปุ่มวาร์ปมีไว้วาร์ปอาจจะกลับไปเติมเลือดหรือไปกันบ้าน
เดินกันยาวกว่า
เกมหนึ่งคุณจะวาร์ปสักกี่รอบก็ได้ แต่ที่ผมจะสื่อในคลิปนั้นก็คือการวาร์ปใส่หน้าคนอื่นนะครับ
อ่า
เช่นกำลังจะจบบ้านแล้วมายืนวาร์ปหน้าบ่อ แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ
อ่า
มันเป็นเหมือนการไม่ให้เกียรติคู่แข่ง เกม MOBA ก็ถือเป็นกีฬา
อืม อ่า
นักกีฬาก็ต้องรักษามารยาทรักษาน้ำใจนักกีฬา
กูโดนด่าปะเนี่ย ว้าประจำเลย <laughs> ขอโทษกันละกัน
ผู้เล่นบางคนใช้ปุ่มวาร์ปในการสร้างความไม่พอใจให้คนอื่น แบบนี้ถือเป็น toxic นะครับ บางคนเข้าใจว่าการกดวาร์ปรัวๆแบบนี้เท่านั้นที่เป็น
อ่า
toxic แต่การวาร์ปครั้งเดียวก็สามารถทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจได้
ฮะ
เช่นการไปยืนวาร์ปหน้าป้อมเขาอย่างนี้
อ่าฮะ
บางทีเราแค่อาจจะต้องการล่อจริงๆ
อืม
แต่ฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะคิดว่าคุณกำลังเกรียนเขาอยู่ก็ได้ มันก็เหมือนการซ้ำศพในเกม
อ่า
Battle Royale บางคนเขาก็ไม่สนใจ แต่บางคนเขาก็ซีเรียส การยืนวาร์ปใส่หน้าคู่ต่อสู้ไม่ว่าในกรณีใดๆถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงจะดีกว่า
อือฮึ
เราสามารถล่อด้วยวิธีอื่นก็ได้มันจะดู
อืม
soft กว่า และหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดด้วย ส่วนเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นในคลิปก็คือ
อ่าฮะ
พอลิกเตอร์ตีป้อมแตกก็ทำการวาร์ปทันทีเลยเพื่อที่จะรีบกลับไปเติมเลือด เนื่องจากเลือด low มากแล้ว แต่ทำการ cancel วาร์ปเพราะเห็นยีน่าก่อนจะเดินไปทางที่ยีน่าอยู่ แล้วก็ทำการวาร์ปอีกที ถ้าไม่เดินกลับมาวาร์ปแต่วาร์ปในจังหวะแรกที่ถอยไปก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร
อือฮึ
เหตุการณ์แบบนี้มันสามารถทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ ใช่ว่าทุกคนที่โดนจะรู้จะเข้าใจเหตุผลในการกระทำจริง
อ๋อ
ๆ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเหตุการณ์ดราม่าก็ขอโทษอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ
อ๋อ ให้อภัยฮะ <laughs> ไม่ได้เป็นตัวแทนใครฮะแค่อยากให้อภัยคือไม่อยากให้ทะเลาะกันนะฮะเอาเป็นว่าพี่ปักสรุปง่ายๆนะฮะว่าความคิดของน้องเขาเนี่ยเขาแค่คิดว่าเออทางคุณกิตงายเนี่ยไปกวนหรือว่าไปแบบว่าล่ออะไรแบบแนวๆแบบว่าไปกวนประสาททีมตรงข้ามหรือว่าแบบว่าทำดราม่าแบบว่าอะไร toxic อะไรแบบนี้หรือเปล่าประมาณนั้นนะฮะแต่ตามความจริงแล้วเนี่ยถ้าให้ถ้าเรานึกถึงตัวเกมจริงๆนะฮะถ้าเราลงไปเล่นเนี่ยเราเองเนี่ยไม่ได้คิดถึงมุมมองของการที่ว่าเออกูจะเล่นให้แพ้หรอกเพราะว่ายังไงเราก็จะคิดว่าเล่นยังไงก็ได้ให้กูชนะกูไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะเกมเนี่ยมันเล่นเพื่อความสนุกซึ่งพี่ปักต้องขออภัยด้วยถ้าอธิบายไปด้วยความที่แบบว่ามีคำหยาบนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ไม่ได้หัวร้อนอะไรนะฮะแต่ว่าพยายามอธิบายให้มันเข้าอารมณ์กับการที่พวกคุณเนี่ยกำลังจะคอมเมนต์ด่ากูเนี่ย <laughs> ไม่ต้องคอมเมนต์ด่าพี่ปังนะฮะไม่ได้สร้างกระแสนะฮะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะฮะน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้ผิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะเหมือนว่าเขานึกถึงใจฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะทุกคนถ้าสมมุติเนี่ยเราเป็นฝั่ง A อ่าฝั่ง A เราชนะแบบขาดลอยแล้วเราก็ไปวาร์ปใส่ฝั่ง B ซึ่งฝั่ง B เนี่ยแพ้มาโดยตลอดฝั่ง B ก็อาจจะหัวร้อนมาเลยอาจจะเกิดแบบว่าฝั่ง B เนี่ยคิดว่า toxic ใส่กูหรือเปล่ามึงโอ้มึงมารำมึงมาแบบเหมือนซ้ำศพกูจากเกมเกมหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเรานึกต่างกันนะฮะถ้าเราเป็นฝั่ง B แล้วฝั่ง A ทำกับเราเราก็จะรู้สึกแนวแนวนี้เหมือนกันโดยฉะนั้นต่างฝ่ายต่างรู้สึกแต่ฝั่ง A เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้เขาอาจจะต้องการที่จะชนะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่แบบว่าไม่มีการแบบว่าโยนเกมเกิดจากฝั่งตัวเองแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดแม่งพลิกเกมกลับมาชนะมันเลยทำการยั่วยุไว้ทีมตรงข้ามเนี่ยมาเอากูสิมาจัดกูสิมาเตะก้นกูสิกูอยู่ใกล้ๆป่านะพอทีมตรงข้ามเข้ามาปุ๊บกาทำการตะลุมบอลตุ่มโป๊ะแค่นั้นเองอะ มันอาจจะขึ้นในรูปแบบแนวนั้นก็ได้โดยฉะนั้นเนี่ยพี่พักพยายามอธิบายในแนวที่เป็นกลางนะฮะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องทะเลาะกันนะครับเลยทำให้เกิดส่วนหนึ่งที่ทำการคอมเมนต์ว่าส่วนคลิปที่เป็นประเด็นเนี่ยน้องเขาเนี่ยขอลบเพื่อรับผิดชอบและขอโทษกับทุกคนและขอให้จบคลิปนี้นะครับโดยฉะนั้นเนี่ยอย่าไปถือสาอย่าไปคิดมากเพราะว่าบางทีเนี่ยความคิดของคนเราในการเล่นเกมหรือว่าการทำงานเนี่ยมันต่างกันได้นะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยให้เราเคารพการตัดสินใจของเพื่อนด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมของศัตรูหรือว่าการเล่นเกมเนี่ยมันไม่มีผิดมันไม่มีถูกแค่มันคิดต่างได้แค่นั้นเองนะทุกคนและที่สำคัญนะฮะพี่ปั๊กอยากให้ฟังคลิปนี้ซึ่งคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีคนหัวร้อนเกิดขึ้นมานะฮะเพราะว่าเนื่องจากอาจจะเป็น เอฟ ซี ของกิจงายแล้วแบบว่าเขาพยายามอธิบายในเชิงที่ว่าอ๋อเขาเนี่ยเล่นตัวนี้แล้วเขาวาร์ปเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่ามีคนที่เล่นบ่อยๆแล้ววาร์ปบ่อยๆก็ไม่ได้คิดอะไรซึ่งพี่ปั๊กก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะเพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันอาจจะเกิด toxic เหมือนกันแต่ว่าหลังจากนี้ถ้ามัน toxic เราอาจจะไม่วาร์ปหรือเปล่ายังไงกูก็วาร์ปแหละเพราะกูต้องกลับบ้านอ่ะ <laughs> ก็ฟังกันดูเองกันแล้วกันนะฮะถ้าคำหยาบไปเนี่ยก็ปิดหูข้างนึงแล้วก็ฟังอีกข้างก็แล้วกัน
สวัสดีฮะ นี่เห็นหลายคลิปแล้ววันเนี้ยแบบว่าเห็นแบบบ่อยมากแบบ
อ่า
ทำไมอะแบบจบเกมแล้วกูจะวาร์ปแบบสวยๆงี้ไม่ได้เหรอ
<laughs>
กูต้องแบบ เออ <coughs> กูต้องเปิดไมค์ได้ไหมหรือว่ากูต้องพิมพ์ว่า อ่าเล่นเก่งมากเลยนะครับขอบคุณนะครับที่เล่นกับผมไอสัตว์ประสาทปะเนี่ยกูจะกดอย่างเงี้ยไอสัตว์กูจะกดอย่างเงี้ยอ่ะกูจะกดอย่างเงี้ยแล้วมึงจะทำไมมึงจะทำไมมึงก็เอาปุ่มออกไอ้ซีเหี้ยมึงเอาปุ่มออกดิ
อะไร อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าแค่นี้พอนะฮะซึ่งพี่ปักไม่ขึ้นให้นะฮะว่ามาเครดิตจากช่องไหนแต่พี่ปักแค่อยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยในความคิดของเขาเขาก็ไม่ผิดนะฮะเมื่อกี้ที่เขาพยายามอธิบายว่ามันวาร์ปมันวาร์ปได้ที่จริงเนี่ยเกมเนี่ยมันให้ท่าวาร์ปมาฟรีมันให้เราซื้อท่าวาร์ปสุ่มท่าวาร์ปบ้างมันเลยบอกอย่างชัดเจนว่าเกมเนี่ยถ้ามองมุมมองของเกมนะเกมไม่ได้ห้ามว่าห้ามวาร์ปวาร์ปได้แต่ถ้ามองในมุมมองของผู้เล่นเหมือนที่อธิบายฝั่ง A ฝั่ง B มันอาจจะเกิดไม่พอใจกันแค่นั้นนะฮะเลยเกิดปัญหาแค่นั้นเองซึ่งในส่วนนี้แหละทำให้เกิดคำคำหนึ่งที่พี่ปักนึกออกในหัวแบบปิ้งเลยอ่ะคำนี้มีคำว่าปราณีไม่มีในสนามซึ่งปราณีเขียนแบบนี้หรือเปล่าถ้าเขียนผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับพี่ปักไปคอปไปก๊อปปี้มานะทุกคนจากคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งซึ่งน้องเขาเนี่ยพยายามอ่าบอกว่าปราณีเนี่ยไม่มีในสนามรบถ้าเจอศัตรูทำยังไงก็ได้ให้เราชนะเพื่อให้เราได้ดาวเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้อยากแพ้ดาวให้ศัตรูใช่ไหมฮะทุกคนซึ่งมันเลยเกิดเหตุผลว่าเออมันควรจะแบบว่ายุติการดราม่าเพียงเท่านี้นะฮะ toxic เนี่ยมันไม่ได้เกิดผลดีต่อเกมแต่อย่างใดและท้ายที่สุดเนี่ยดราม่านี้เนี่ยเคลียร์กันยังไงก็ฟังจากคลิปนี้นะครับ
สรุปเมื่อเมื่อคืนเคลียร์ยังเหรอ
อ่า
เคลียร์แล้วละมั้งก็ เขาก็ทำคลิปออกมาขอโทษแล้วนี่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขอโทษผมหรือว่าเขาขอโทษเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็รับผิดชอบด้วยการลบคลิปก่อนหน้านี้
ใช่ ก็ถือว่าเขาขอโทษแล้ว อ่าฮะ
ก็พูดตามตรงผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบจะไป เครียดแค้นหรือว่าไปอาฆาตใครนะครับผมอย่างน้อยถึงเขาจะไม่ขอโทษผมแต่เขาก็ เรียกว่ารับผิดชอบด้วยการลบคลิปแล้วเพราะงั้นผมก็จบๆไปนะครับผม
อ่า อืม โอเคดีครับ
ถ้าเขาทำแล้วก็จบๆไปนะครับผม ส่วนคลิปล่าสุดที่เขาอธิบายมาก็ อธิบายได้ เอ่อ ดีครับผมเรียกว่า
อ่า
นักเรียนที่ แต่งกลแล้วก็เขียนเรียงความระดับจังหวัดอย่างผมนี่รู้สึกภูมิใจมากนะครับผม
ทำการบ้านมา
อ่านแล้วฟังแล้วรู้สึกเหมือนว่าเขียนสคริปต์มาเลยนะครับผม
ก็ดี
ก็ขอบคุณสำหรับความจริงใจนะฮะ แต่ว่าช่างมาเถอะปล่อยให้เรื่องมันจบๆไปเลยครับผม
อ่า
ก็
อ่า
พูดง่ายๆครับก็ต่างคนต่างอยู่ไปครับผมอยากให้เรื่องมันจบๆไปนะครับผมไม่ได้ไปอาฆาตแค้นหรือว่าอยากจะโกรธถือโทษสาอะไรอยู่แล้วครับผม
อ่า
ทุกวันนี้ก็พยายามสร้างมิตรนะไม่อยากมีศัตรูหรอกนะครับ
อ่า โอเค
หวังว่าจะ ไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกเนาะ
อ่าพี่ปักเองก็หวังว่ามันจะไม่มีอะไรที่แบบว่าวาร์ปนิดวาร์ปหน่อยแล้วกลายเป็นดราม่านะฮะที่จริงเนี่ยมันมันควรจะดราม่าไหมเรื่องนี้มันก็ไม่ควรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราดราม่าแล้วเราด่าทีมตรงข้ามด้วยหรือว่าที่ด่าทีมฝ่ายเดียวกันเนี่ยไอเนี่ยดราม่าเหอะทุกคนมันไม่ควรด่ากันนะฮะในเกมเนี่ยต่อให้แพ้หรือชนะเนี่ยด่าทำไมเนี่ยออกมาต่อยกันเลยดีกว่า <laughs> ยอกยอกนะซึ่งอีกหนึ่งประโยคเนี่ยทำให้เกิดขึ้นมาก็คือระวังโดนตัดอนาคตนะครับฮ่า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 คำนี้เนี่ยมันเป็นคำที่ทำให้แบบว่าแต่คำนี้เนี่ยมันแสดงให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะว่ามันจะต้องแบ่งแยกก่อนนะครับแบ่งแยกสองประเภทอย่างที่พี่ปักบอกต้นคลิปคือสองเหตุผลเหตุผลของนักแข่งโปรลีกกับเหตุผลของผู้เล่นทั่วไประดับผู้เล่นทั่วไปเหมือนพี่ปักหรือว่าน้องๆหลายคนเนี่ยที่ดูคลิปเนี่ยเล่นเพื่อความสนุกเล่นเพื่อความเฮฮาเล่นเพื่อขึ้น rank เล่นเพื่อโชว์เท่เล่นเพื่อที่จะเอา skin เนี่ยไปโชว์เพราะกูเสียตังค์แล้วอ่ะกับอีกหนึ่งเหตุผลคือเหตุผลของโปรลีกสาเหตุเอาง่ายๆสมมุติถ้าสมมติว่าพี่ปักเนี่ยอ่ะพี่ปักขึ้นโปรลีกเป็น top rank หนึ่งติดหนึ่งในสิบคนของระดับประเทศไทยนะฮะแล้วไปเจอทีมตรงข้ามทีมตรงข้ามเนี่ยเป็นผู้เล่นของอ่าระดับโปรลีกอยู่แล้วซึ่งเขามามองหาหรือว่าแคว้นหาแบบว่าผู้เล่นเข้าร่วมทีมเขาเขาอาจจะมองพี่ปักว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เล่นเก่งว่ะอยากเอาเข้าทีมจังเลยแต่พี่ปักเนี่ยเสือกนิสัยเสียไปฆ่าเขาตายฆ่าเขาตายเสร็จวาร์ปใส่เขาวาร์ปใส่เขาเสร็จปล่อย skill แบบมั่วๆใส่ศพเขาอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่รับเราเข้าร่วมทีมในส่วนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอ่าดราม่ากับเขาซึ่งไม่ได้ดราม่าสังคมโลกเกมนะฮะแต่เราเราเนี่ยกลายเป็นว่าดราม่ากับเขาตัวตัวแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยดราม่าตรงไหนดราม่าตรงที่เขาจะไม่เอาคุณเนี่ยเข้าไปในสังกัดเขาเพราะว่าเขาไม่ถูกใจไงอ่า get ป่ะเขาไม่ถูกใจเขาก็ไม่เอาเข้าแค่นั้นเองฮะไม่ได้เป็นดราม่าขอต่อสังคมโลกแต่มันเป็นดราม่าแบบตัวตัว และที่สำคัญนะถ้าจะตัดคลิปนี้ที่พี่ปักอธิบายไปลง YouTube หรือว่าไปลง TikTok เนี่ยตัดได้ไหมอนุญาตนะแต่ขอแค่ว่าตัดแล้วไม่ใช่ว่าไปตัดบางช็อตแล้วแบบว่าทำให้ทุกคนคิดว่าพี่ปักด่ากิตงายด่าช่องนู้นช่องนี้ไม่ได้ด่าใครนะฮะแค่มาทำให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่ได้มีดราม่าเกิดขึ้นแต่มุมมองของผู้ฟังเนี่ยอาจจะคิดว่าอ๋อมันดราม่าดราม่าแค่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอธิบายในมุมมองของตัวเองซึ่งเกิดแบบว่า A อธิบายไปทางซ้าย B อธิบายไปทางขวาแล้วผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเข้าใจแบบทางซ้ายอีกคนนึงเข้าใจทางขวาแล้วมันเกิดการแบ่งทีมมันเลยเกิดคำว่าดราม่าโดยฉะนั้นเนี่ยเคลียร์นะฮะไม่มีดราม่าโอเคจบนะฮะเออและที่สำคัญที่สุดนะฮะเราเจออะไรที่ปวดหัวมาเยอะและและพี่ปั๊กก็ปวดหัวกับการที่มีน้องคนนึงอ่ะโทรมาปลุกพี่ตอนเช้าเพื่อให้มาทำคลิปคลิปนี้อ่ะด้วยความที่พี่ไม่ตอบแชทมันนะฮะเพราะมันส่งแต่คลิปพวกนี้มาเยอะไม่ได้อยากทำดราม่าอย่างที่ได้บอกนี่แหละมันเลยโทรมาปลุกกูเลยปวดหัวใช่ไหมก็เลยดูคลิปนี้เพื่อความสนุกกันแล้วกันนะครับ
อ่าแชนเดอร์ skill เขาไม่ได้มาต่อรองอยู่แล้วนะครับ
อ่า
แต่กดอีกทีให้ บอลเลย์เริ่มทำงานครับ
ฮะ
เอาอีกแล้ว
อ่าเดทเดทยัดแล้วปัดใส่ครับผมแล้วแล้วยิงกูใส่แล้วเอาปัดคืนมาดิครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยที
ปั๊บเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวเดียว
หนึ่งที ทีเดียวทีเดียวโอ้โห
โอ้โห
ชันเดอร์เสร็จหลบแล้วโดน tower ยิงไปหนึ่งทีฮะ
ไม่เข้าป้อมทัน
กลับบ้านมาได้ทั้งคู่ครับเลือดปิ่มคนหนึ่งมีซับ
ฮะ กดวาร์ป
เอาดิอ่าแต่ฉันไม่ดูดเลือดนะ
เทน อ่ากลับกลับบ้านโดนนะครับทีซี
อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ทีซีกลับบ้านเรียบร้อย
อ้าว
เอา
ครับกลับบ้านครับน่าจะลืมหรือเปล่าครับเกินห้าทีเลยครับแล้ว
อืม
เฮ้ย
เรียบ
โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้
เหลือจะเชื่อ
ทีซีบอกว่าโอ้ลืมไปว่าไม่ให้กลับครับ
ลืมฮะทุกคน เอ้
โอ้อาร์พีบอกชนะแบบงงๆ
ย เสียดายว่ะเหมือนกติกากติกาจะวางแผนไว้นะฮะว่าถ้าไม่เกินห้านาทีแรกมั้งอ่าอยู่ในช่วงห้านาทีแรกที่มาดวลหนึ่งหนึ่งอ่ะดวลเฉพาะเลนกลางห้ามตี creep ป่านะฮะหรือว่าตีได้แต่ห้ามตีให้ตายอ่ะทุกคนสามารถเอาจาก creep เลนได้อย่างเดียวประมาณนั้นแหละทุกคนแล้วที่สำคัญภายในห้านาทีแรกเนี่ยสามารถวาร์ปกลับไปเติมเลือดได้มั้งแต่หลังจากนั้นห้ามวาร์ปกลับไม่นั้นเนี่ยเท่ากับแพ้ประมาณนั้นเองนะครับซึ่งโดยฉะนั้นสรุปคลิปนี้เลยนะฮะดราม่าของกิตงายควรเป็นดราม่าไหมก็ไม่ควรเป็นนะฮะควรเป็น toxic ไหมไม่ควรเป็นนะฮะให้เราคิดซะว่าเล่นเกมเพื่อความสนุกสร้างเกมมาเพื่อความสนุกเราเล่นเพื่อกวนตีนกันเท่านั้นนะฮะด่ากันไปด่ากันมาแบบกวนตีนกวนตีนนะทุกคนโดยฉะนั้นอย่าไปมองถึงดราม่าหรืออะไรที่มันเอ่อทำให้ตัวเกมปิดตัวเลยเพราะว่าถ้าตัวเกมปิดตัวเนี่ยพี่ปักก็ยุ่งนะฮะเติมไม่เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ด้วยนะครับว่าดราม่านี้เป็นยังไงสำหรับความรู้สึกของทุกคนสามารถบอกความรู้สึกของตัวเองกันมาได้ใต้คอมเมนต์ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกย้ำนะฮะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่ห้ามด่ากันเองนะฮะทุกคนขอแค่นี้พอวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับขอบคุณนะฮะจะทำคลิปแบบนี้มาตลอดนะฮะใครอยากรู้เรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์กันมาถามได้นะครับไปแล้วบ๊ายบายครับ